จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างณขณะนี้ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นและพบภาวะปอดอักเสบจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยผู้เจ็บป่วยรวมทั้งแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ผู้ทำการรักษาและดูแลผู้เจ็บป่วยจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กองงานในพระองค์จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital เอฟ ดี อาร์ Nano พร้อมระบบ เอ ไอ ที่พร้อมปฏิบัติงานเพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลภาคสนามในพื้นที่ต่างๆจำนวน สิบเก้า แห่ง โดยวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital เอฟ ดี อาร์ Nano พร้อมระบบ เอ ไอ เพื่อประโยชน์ต่อการบำบัดรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสนามจังหวัดนนทบุรี จัดตั้งที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสนามที่ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเตรียมความพร้อมไว้อย่างดี และพยายามออกแบบให้โรงพยาบาลสนาม มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อรู้สึกสบายใจ และไม่ปฏิเสธโรงพยาบาลสนาม ที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด เจ็ดร้อย เตียง ดำเนินการโดยโรงพยาบาลปากเกร็ด ซึ่งโรงพยาบาลสนามถือเป็นด่านหน้าสำคัญในการรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีอาการน้อยหรือกลุ่มสีเขียว ขณะเดียวกันโรงพยาบาลสนามยังเป็นที่รองรับผู้ป่วยอาการกลุ่มสีเหลืองในโรงพยาบาลที่อาการดีขึ้นให้มาพักฟื้น เพื่อจะได้เหลือเตียงว่างรองรับผู้ป่วยรายอื่นๆ วันนี้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital เอฟ ดี อาร์ Nano พร้อมระบบ เอ ไอ พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้พบผู้ป่วยที่มีภาวะปอดอักเสบเป็นจำนวนมาก โดยมีนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และคณะผู้บริหาร ข้าราชการเข้าร่วมพิธี สำหรับเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray Digital เอฟ ดี อาร์ Nano พร้อมระบบ เอ ไอ พระราชทาน เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลแบบเคลื่อนที่ ที่ใช้เทคโนโลยีการประมวลผลแบบ เอ ไอ Technology หรือปัญญาประดิษฐ์ สามารถส่งข้อมูลการวินิจฉัยของผู้ป่วยไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ มาช่วยแพทย์ทำการวิเคราะห์ประเมินคัดกรองผู้ป่วย โดยเครื่องจะทำการตรวจจับและแสดงตำแหน่งที่พบความผิดปกติ โดยจุด Detective แสดงผลผ่านหน้าจอทันที แพทย์สามารถมองเห็นภาพเอ็กซเรย์ของปอดของผู้ป่วยผ่านจอมอนิเตอร์ หาร่องรอยโรค หรือความผิดปกติของโรคได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น เป็นการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการตรวจ ซึ่งถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระการทำงาน และลดความเสี่ยงของแพทย์ได้เป็นอย่างดี
ก็จะมีส่งภาพเริ่ม จากนั้นก็จะมีการประมวลผลในเครื่องนะครับส่งเครื่องส่งภาพทั้งหมดเข้า